มามันหลายก่อนแล้วที่ต้มเขาในตู้ไว้
นี่ครับเห็ดปวก เห็ดปวกอย่างเดียวเลย
เห็ดปวกพริกครับตาเกิดที่ป่ายางนะครับ
เห็ดปวกกิ๊ก ครับเจอครับพี่พีพีสั้นอยู่แล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
เห็ดปวกกิ๊กมีตะกะแตนครับแต่น้ำหมดแล้ว แล้วมีปลาหมึก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคือเจ๋วถึงมือมัดหมูกระต่าย <laughs> ฉันกำลังเห็ดน้ำจิ้มน้ำจิ้มอย่างดี
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดครับที่กิน
เผ็ดๆสมๆเข้ม
นี่ครับ
กินก็เบิร์ดแต่ซีซั่น
โอ้หอยแครงหอมครับนี่แหละสิแซ่บกว่าที่นี่
หอยแครง
ยำก็แซ่บเลยสั้นยำเป็นบ่พี่
ๆด้วยแก่มัน
แซ่บเนาะแก้วไผ่มันรส ยำใส่น้ำพริกเผาหนูสุดยอด ยังยางสวนกันนั่นคือที่นี่
ก็เหมือนย่าง
เอาเบิร์ก็เบิ้งครับ หาหน้าไทยไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ชมบรรยากาศนักกินแซ่บ
ต้นที่เฮ็ดต้นที่เฮ็ดแล้วก็อยู่ในซึ่งกับ
ๆยังไม่ซึ่ง
นี่บอกค่ะเมาเราอันนี้บอก
ไม่
อันนี้หนึ่งใส่อันหนึ่งกับข้อหมูอันนั้น
สุดยอดที่ได้นี่
โอ้ ออกดังเลยมือหนึ่งไว้เว้ยเดี๋ยวแต่มาก่อนนะแต่ไปซื้อเราซีมากินครับผมบอกว่า
ตำแก้วทำหลายเมนูก็เลยตำไปได้หลาย
เทียมน้องที น้ำจิ้มซีฟู้ดตรงนี้ก็เทียมน้ำเนาะ
ก็อันนี้กินบ่
คิ้วๆปวดหัว ใส่อันไหนเห็นแล้ว โอ้มีหอดหอยแมงภูครับ ปีละปีปีละจังหอนตลอด อันนี้ได้ทัน
อันหนึ่งกระเพาะหมูครับ
โอ้ อันนี้หนึ่งกระเพาะหมูครับ
โอ้
ใส่ผักอีตูพร้อม ผักซี่หักผักซี่พร้อมหัวผ้าบ่
โหระพาโหระพา
ผักอีตูผักอีตู
ไง
สั้น
หนึ่ง ใส่ผักอีตูตัวหนึ่ง
ตามบักหุ่งใส่
หนึ่งกระเพาะหมูครับใส่ผักอีตู หอมหอม
ที่จะสิทอดก็ตะแกรง
นี่
ใส่
เห็ดปวกทุกละวันนี้
หนึ่งซุปเลยครับที่ท่านหนึ่งซุปเลยครับ
นี่แบบ
ซิมมึงเลย
รอจะไม่ให้กับเขาหรือว่าลวกจิ้มนะครับ
เห็ดปวกจิกก้อยอะไรก็จะเห็ดขมบ่พี่
ได้ได้ย่ำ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 ได้
ไม่คือกัน หนึ่งท่านได้ใส่เครื่องยังครับเอา
บ่ หวานเลย
เอารสดีหัวหัวจังหน่อยครับสุดยอดเลย
หวานหวาน หวานหอมเลยพี่
บรรยากาศมันมันที่
เฮ็ดบ้านๆเฮาเนาะ
อืม ไม่
ขามันขาขามันไม่เหนียวนะครับเห็ดปวก
หวานหอมเลย อืม ขาแซ่บขามันเหรอ หวานหอมกรอบ โอ้นี่แหละเห็ดปวกเขาจะว่าต้องได้มาต้องแกงไม่ไหมนะครับมันอยู่หวานหอมสิอันน้อง ไว้อยู่มันเหี่ยวมันบานมันแซ่บ เก็บมาไม่ไหมจัดการเลยยังเอียกนี่ ปลาซิวครับอันนี้
ซิ่วเก่าครับมันจะซิ่วเก่า
โอ้เห็ดหลายอย่างเดี๋ยวจงไว้เห็ดมือไม่ด้วย ไม่ยังแซ่บกว่าคนมาก
หลายอย่างเดี๋ยวลองนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆหลายๆอย่างครับ
ครับตัดแก๊สเขาได้แข้งขังแล้วครับ สีแล้วบ่พูดดิอันนี้ดังไฟอยู่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้วิทยุไป
โอ้ยสิเบิดแล้ว
แล้วเขาสิปิดเด้ เออเดี๋ยวเขาสิโปกให้ไอ้ลูกโปกขาเด้อ
อ้าผมตำทาง
เดี๋ยว
เดี๋ยวแก๊สให้วิทยุให้เรามาส่งให้ก็ได้บ้าง
ครับพริกก่อนครับเดี๋ยวโขกขาพี่สั้นครับแล้วเบิ่งขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยว
ครับแล้วก็มีปลาซิว
เมื่อกี้เจอเจอพ่อ
ปลาอีตูพร้อม
คุณพ่อกับคุณแม่ที่ตลาด เจ้า บอกว่าหูบ้านอะแต่เนี่ย ใครอะไรอะไรอะไร
ปลาหมึกพร้อมครับ พี่นางคนสวยยังบอกกลับนะครับ หนาวนะทักทายกล้องนะเออ เหมือนสีฟ้าหมกหุ้งให้ต่ำนะครับ ไม่ติดตามโชว์เองบ่ ชิมส้มตำมาเลเซียใส่พริกอยู่บ่ล่ะ
เอาใส่เนาะ
บอก วานใส่เครื่องแกงกะหรี่
เครื่องแกงกะหรี่ตำบักหุ่งกินคนเดียวเลย บ่กินน้ำเด้อ
อ๋อมือยิงเลย
กำลัง ท่านนี่หันมากำลังมาสิไปโยนใส่นะ ว่ากวน
นี่ครับมีขนมต้มพร้อม ขนมมกเนาะ
นางนางเอานี้เนาะ นาง แต่แต่ที่พี่ซื้อมาสองขวดเนี่ย
นี่เราผมเลยดิ
โอ้โห
อยากกินเหล้านัว
นี่ครับพิเศษ นี่เด็กครับว่าเดี๋ยว
คอแห้งชงไม่หน่อยได้ไหม
กินเพียวเลยดิ ผมมีการส่งครับ นะครับตำหงใส่พริกอ่อนๆมันจีหอมหมักนาว แซ่บที่สุดเลยครับยายตึงสูตรยายตึง อันนี้แก้วบอง กินกับพวกนี่ครับนี่ มะเขือสดๆผักไผ่โอมี่ตัวนี้โอ้ยผ่านแล้วนี่แค่บักลิ้นฟ้า
เขือเด้
ไม่ต้องพักพายแล้วดูนี่ นะครับที่เด็ด เห็ดปวก จัดเบิร์ดดูครับวันนี้หนึ่งกระเพาะหมูสูตรพิซซ่าครับ เป็นตาแซ่บมากไปถ่ายรูปก่อนนะ ครับสาวมาเลยมาตามมาหงสู่กินเลย ผู้ใดที่ตำโซฟฝีมือผมเด้อ
พิซซ่า
สั้นแหละ
พิซซ่าบอกโอ้แซ่บเลยนี่ครั่บ
สั้นตำแซ บ
เราเรากินหอดถึงมือพิซซ่าหรือกินน้ำมากค่ะ
สูตรพิซซ่ายังแซ่บครับโอเคครับ
สูตรพิซซ่ามีหลายลำด้วย
ครับกับกระเพาะหมูแซ่บๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสิวัดดีรู้ไรเลยเว้ยผู้บ้านหาเสียง
บายคุณเนาะ
โอเคครับโอเคนะครับมีใส่ดีต้องสั้น ต้องเกินหน้าเกินตามูเข้าเดียววัดเดียววัดเดียวไหม
ทุกคลิปหรือเปล่าครับ
แล้ววัดดีเลย
<laughs> บอก
สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีสิคะ
สวัสดีค่ะ
ท่าน
น่า
อืม
บาย
ค่ะ
ท่านได้ป่วยช่วงแล้วประวัติดีนะครับเพื่อจะคือกันแหละครับไป
มารยาทไทยค่ะ
ได้เป็นพยาบาลแล้วนะครับ
นี่มือบอกว่างเจ้า บอกว่าขอใช้สายตาก็ได้
ได้บัตรดี บัตรดีบ่ได้สิ
เนื้อยักบาทอย่างเฮียพี่ฟาน โอ้ยมาเสียวนกมาสู้ละแห่ดิพี่สั้นหลาบสู้กินอยู่นกเขามันคักดิ
มาซื้อยังไปให้ร้านคนกินเนาะ
เดี๋ยวจะมาหลายแล้วหลายแล้วไม่ต้องเอาหยังมาเด้อมาสั่นห่วย มาเลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะเหล่าขวดนึงมันละ
อันนั้นสิซื้อหาหน่วยพอได้บริมาอย่างนั้น
โอ้ยกินไม่อย่างไร
แต่ว่าจะกินหมดกะยัง
โอ้ยต้องมีปนครับกระสันกับลาบ
เอ้ยยังกินกับส้มตำกินได้หมดอ่ะ
บอก
โอ้ยมาเอาสั่นเลยอีแม่
มากขนาด
สายเดียวกันผมเคยว่าเขากระเดาเพราะผม เขากระเดาคือแต่หงมันเท่านั้น
เดี๋ยวน้ำโคกไปร้านก่อน
แต่ว่าอันนี้เฮ็ดน้ำจิ้มกินกับพวกอันหอยแมงภู่หอยแครงครับแล้วก็ลวกปลาหมึก แล้วก็กระเพาะหมู เราชิมเบิ่งยากระเพาะหมูหอมนัวดีดีพี่ใส่หยังเนี่ย
เสียใจ
โอ้ฝีมือว่ะแสดงว่าตำรู้ด้วยนี่
เอ้าแม่ค้าขายส้มตำ
ว้า โอ้จะได้ผัวรออยู่นี่นะผม
ไป
ใส่อยู่ซั่นโอ้
คนไหนอ่ะ คนไหน
โอ้ยก็หาออกแล้วเนาะ
ถ้วยจ้ะ เอ้ยถ้วยนั่นน่ะ
เออ สิให้บอกจั่งใด
ใส่
เอ้า
เนาะ
ทำไมร่วงอย่างเงี้ย
นี่ครับคันตำบักหุ่งต้องใส่บักเขือเทศหน่อยจังซี้มันสิหวานสมนัว
ทานบ่
งามเดี๋ยวยีถ้วยมันใบมันงามคือคนนั่นล่ะ คือเจ้าของบ้าน เด็ดๆนะ
อันนี้อันนี้ก็แก้มเนี่ย
เดเด เดเดบ่มาเนาะ
จังเขาส่งผม
ค่ะ
ยันเด็ดๆไปเลย
เอ้ยเนาะกินขาดเดเด
เอาให้ลูกพี่ก่อน
เราต้องใช้สายตาขยิบขยิบเลย
เดเดก็กินขาดแล้ว
อืมสมบัติเสียนมาก่อนก่อนพี่ใส่ยักหวานกันนะ
อ๋อ
แซ่บปะ
อันนี้เป็น
อืม
ย่ายเลยครับย่ายสีด้วยครับผ่านให้
บ่ นี่สีแห่งบ้านโคกใหญ่ครับ
หอมมาก
โอ้แซ่บนะกินไหม
เอามันไม่มีน้ำหรอกก้อย
นี่พริกอันพริกแห้งบ้านเฮาครับพริกแห้งพริกขี้หนูแห้งกรอบๆจากแดดไปกรอบๆมากินยำยำกรอบๆน้ำแซ่บคัก ผมผักเสียนนี่พริกสดก็ได้ ของมันเป็กเลย
แซ่บมาก
แซ่บคักอีหลี เอาเล่นดอกเป็กนะครับ อืมมึงปรุงไปมั้ง แต่ตรงปักเจียนนะมาที่นี่ ใส่ยังทีมยังคือขาวฝ่าอยู่ น้ำตาลบ่
หิมะหิมะ
อูมามิครับมือยาง ตามด้วยน้ำปลา ย่างออกบน กินเบียร์บ่ครับ
น้อง
นอกบ่ เดี๋ยวนึกว่าเนี่ยโดนสัน ขึ้นยังไงเนี่ยสัน
สามสิบสามเองนะ มาพี่พี่พี่
ต้องใส่สูตรผักหักผักซี่พร้อม มาตัดทิม โอ้ตัดทิมครับอะไรแท้
อันนั้นน้ำจิ้มอย่างก็ น้ำจิ้มหอย
จิ้มซีฟู้ดเขาเอิ้นนะ
หอยไทยแพงนะ สองร้อยแล้วกันแค่นั้นนะ
เอาความหุงดูอยู่พี่โอ้
รู้ละร้อยกว่าบาทเลย
แข้งอีดีหอยแข้ง
เพื่อน้ำมันขวดไหม
จ้าดิ
นะครับ เขาก็ตำห้าพอชี่เซ็กว่าพี่จริงๆก็หอมเหมือนกันบ่ แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของแท้เจ้านี่ปั้นเบิดต้นเลยทั้งหากทั้งใบ
ไม่แค่นั้นแค่หกสิบเองเนาะ
ทั้งพริกทั้งกระเทียม เพราะเจ้าเน้นปริมาณ
บ้านเรามันไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
แมลงเยอะมากเลยหอยแครง
อันนี้ตันจ้ะ โอ้ยแม่
โอ้โอ้โอ้ลมแล้ว นี่ครับ
แปะ
แซ่บ
ไฟถึงหรือยังเอาเข้ามาให้พี่หน่อย เอามาได้บ่
ได้อยู่แล้วบ่ได้ยังไงอยู่นี่
บ่ได้พี่ไปเอาเอง
แซ่บไปดีครับสมผักเสียนพี่สั้น
ผ่านบ่
เมสีผ่านผ่าน แซ่บคัก
ไอ้สูตรยายสีนี่สูตรยายสี
เออ นี่ครับพริกหน่วยแบบที่นี่เขากันมันยังหินดังปิ๊บแบบที่นี่
เกมเหล่าขาวครับโอ้โห
อืม โอ้แซ่บมาก สุดยอด ให้น้ำเข้ามาเลย
มันสีเข้มครับ
ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปเลยครับ
อันโคกหนึ่งพี่สันแล้วก็โคกหนึ่งอะนางตำ
ต้มน้ำเปล่า พี่ของที่แซ่บ
แนะนำเหล่าแล้วครับแซ่บ
น้ำเรา คือน้ำสุรา
อืม เดี๋ยวเบิด
แกไปไหนอ่ะ
แต่ยกเตาไฟ
น้ำตาลนะพี่น้ำตาลไหม กับบักนาว ใส่บักนาวสองเปียงตัวนี้มันมาสีสมหน่อยเนาะ
เปรี้ยวไม่พอ
เออ เบิ่งบักพริกกับเหมือน น้ำเปล่าไง
กับปริมาณนี่สิ
เนี่ยแซ่บสมบักเสียนครับ ผักอีก
ผักเสียนจะเก็บมาตลาดมันครับ ก็เอาไป
จำนี่เดี๋ยวเขาดี
ย้ายขั้นให้ครับ
ขั้นแซ่บอืม เอาแต่อ่อนๆผมว่ามันแซ่บ
เท่านั้น
โอ้ยเราเสียตูนให้ลบแม่
ยำเลยยำให้คนมีไฟครับนี่แหละคนดัง
โอ้ย
คนดัง
<laughs> อย่าหมด
ไป
คนดังโอ้ยฟังจุดยาก
ไปไป
กูนึงละละนั่นอยู่ที่
อืม
ฟังอะไรกันเลยเออนั่นแหละ
ไปกอกกวนเขาอยู่
นี่นะครับเตาถ่านเตาฟืนนี่แหละสุดยอดมากเลยผู้ใดนี่ก็แต่งตัวรอเห็น
อ๋อครับผม
จักพิเศษอยู่นะครับเบอร์นี้
เออลอยอีหลีว่ะ
โอ้
เป็นล็อกตลาดด้วยนะ
ในการแล้วนี่
เริ่มอยู่รอขึ้นรอขึ้นมารอตลาดสามหมอดูถูกอีกที
อืม เงินแล้วยิ้มปุยปุยย่างนี่ นี่ครับมาชิม กระเทียมโทนครับตาดองแล้ว ฉันว่าดองโสมมันเป็นหาวัคซีนคือโสมเหรอพี่
อีสั้น อีสั้น
ไปฟังคนเบาอย่างเงี้ย
ดีดี
ครับ
ไปฟังคนเบา
คึกคึกคึกครับคึกคึกคึก
ปีสั้นบ่
คือคืออย่าง
โอ้มันเป็นยา
คึก
นี้สั้นมา
บ่พี่
งึกงึกงึกงากงากค่ะนอนงากงากงึกน่ะ
ยาดีตัวนี้
นอนกับตุกตุกเลย
นอนดีค่ะค่ะ
เมา
หวาน
หวานความ
หอม
แล้วก็
กินง่าย
นี่
หวานผมเป็นขนมเลยเลยนี่ นี่ครับจำเดา
เยี่ยมเลยแซ่บ
กระเพาะหมูที่อะไรนะ
เบิ่งเอาสั้น
อุ้ย
ของหวาน
อะไรแกเรียกแกมา
บอกแม่มาขอหรอบอก
เอานี่จะให้เขาอยู่กันสองคนสันบอก
ครับมาครับ
แล้วก็ว่าเราไม่ไปคุยด้วย
มันเป็น
แต่สั้นไปคุยน้ำ
ไปเล็กแดง
พอแล้วพอแล้วที่กินมาเบิร์ด
นางจะเอาสองโคกตัวบอกกินนางบอกกินแนวอื่นนักนางกินส้มตำนักนะโอเค
มันหลายแล้ว นี่ปูเลยอยู่บ่
กษัตริย์ก็เห็นนั่นเด้ปูดองนี่กับ
เอาขึ้นเครื่องไปน้ำเนี่ย
โอ้ในการครับ
พิธีเด้
เอาเครื่องไปน้ำเลย
ตัวท่านกินคำใหญ่อยู่ เฮ้ยตัวกินมดแล้วนางกินยังอ่ะ
โอเคครับ
แป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ครับซิมกระเพาะหมูครับ กระเพาะหมู ต้มสูตรพี่สั้นครับใส่อย่างไรพี่
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งใส่
หนึ่งบ่โอ้หนึ่งหนึ่งครับลืมข้าว
ใส่ซอสฝาเขียวเขาเลยแหละครับน้ำมันหอย
โอเค
รสดี อูมามิ
สุดท้าย
น้ำปลานิดนึงครับ
อ๋อ เท่านั้น ไม่ได้ตำกระเทียมใส่บ่
บ่ครับกระเทียมที่ท่านบ่ได้ตำใช่ครับ
ใส่แต่ผักอีตูครับ
ก็เลยโปกด้วยผักอีตูดับกลิ่นคาวหน่อยนึงครับ
อืม ผักอีตูครับ กับผัก
อีตูครับ
ต้นหอมโอ้แมนผักชีเออหอมป้อม
นี่ขี้หอมครับขี้หอมดับใช่
ครับขนมจีนรสเด็ดสูตรพี่สั้นเองครับ กระเพาะหมูนี่หนามากเลย อืม กระเพาะงามครับมันหนาอยู่นะ หอมผักผักชี หอมผักอีตูแบบข้าว ทางขุนย่างลิ้นใหม่นะของใหม่ก็คือ
ให้มันไหม้อย่างเงี้ย
เมื่อแล้วมันจะเหลือแต่ทานมันครับ ครับ มันหนาแดงเดนี่กระเพาะรุ่นใดก็ยังหนาเลย
อืม อ๋อมันก็ยิน
เอาหันหน่อยมานั่น อีบีมากิน
หั่นหน่อยครับ
อันหน่อยบ่สะใจ เต็มปากบัวเบี้ยบัวเบี้ย
หั่นหน่อยหั่นหน่อยยี่สิบสอง
อืม แซ่บมากครับ
คำนวณมันจะยี่สิบสามสี่ห้า
ครับ
อืม
อันนี้มันยี่สิบสองมันก็เทินดี
เจ้า
ครับสุดยอดมาก แซ่บพอไอ้นี่ครับ
อันหั่นไว้ให้เพื่อนสามอันใหญ่ๆ
เดี๋ยวสิเปิดก่อนแขกผู้มีเกิบนะครับ สิกลับเมื่อไหร่วะครับนี่
กับเดือนหน้าวันเกิดก่อน
บอก
วันเอ่อเดือนสิบเอ็ดวันที่แปด แปดวันเกิดก่อนกับ
ลอยกระทงมันครับจังครับ
เจ้าพญาผมมักนี่ครับ กระเทียมโทนดอง
อะไรนะ ฮะ
ดองโซม
มันเวียกับไปบ่แล้วครับไปไถ
อืม
หายางนั้นพี่ท่านอยู่ร้านเหมือนครับ
สิบบาท ความดองยุ่มที่แดดบ่แม่น กระเทียมโทนครับจิ้มมือ
บ่กล้ากินที่ที่แรก
อืม กลับมา อันนี้บ้านลวกครับถ้าลวกนี่เซฟผมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวสูก็ว่าว่าได้ดอกเพราะหมูนี่ครับต้องคีบสอง สูตรผมเองครับ
บางบางทีพี่สั้นจะมาต้มครับ
ต้มมาย่างมาพี่
ต้มแล้วก็มาก้อยครับ
บอก
ใส่ข้าวคั่วหอมเฮาใส่ ดีงัวจักหน่อยนะครับ
กับพ่อหมูนี่
ครับก็ได้อีกรสชาติหนึงครับผมแซ่บก้อยคือกันครับยำพุดดีครับ
อืม แบบมาก ครับผมมัก หนึ่งแล้วเอาไปย่าง รู้สึกสุดยอดเลยพี่ มักเหลืองๆกรอบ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 นุ่มในใช่ไหม
อีกแล้วเจ้า
อืม
กันตัง
พอแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ลองเมนูไหมครับมักดินใหม่อ๋อหรือว่าดินฟ้าหรือว่าเอื่นยะซื้อหนึ่งเพกา เผาให้มันไม่ใหม่ข้างนอกแล้วครับ มาขูดเอา สีดำๆมันออกครับ
เขาบอกว่า ฟ้าเนาะ
มันสิบ่ขมครับถ้าต้มมันสิขมกว่านี้ครับกินดิบแห้งขม
เขาบอกลิ้นฟ้า
เขาแล้วเจ้า
ต้องเผาอย่างเดียวสิขมแบบหอมขมนัว กินครับพวกปนพวกอันแต่มือนี่กินกับตับกหุ่งครับ
ป้าแต่มันเอาเป็นมอมเด้อมา
กินเป็นเมาอยู่นี่โอ้ แน่นอนว่า
เขากวงนี่เขากวง
โอ้โห
มื้อไปกินบ้านลูกอีกมื้อไปกินบ้านลูก
ออกดังเนาะนี่ ครับผม
เจ้าใครวะ
แน่นั่งเอางามขาได้ไหมเหรอโอ้
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยดูดิพี่พี่
เกิน โอ้
อุ้ยดูดิ
มื่น น้องนางผมไม่เบียกกับไปคาดกากซอยพี่ท่านอยู่ลั่น
อ๋อไม่เอาร้อน ไม่เอา
นี่ครับเสร็จแล้วทำซิมเมืองละพี่มันขมบ่เขาอย่างมัน
มาท่านอีกขัน
ขันพร้อมบอก เนี่ยบอกให้พี่ซิมเบิงเอามาให้น้องซิมซ้ำมาเลยนี่โอ้กินแล้วครับ
เอา ขันเลย
ยังไง ผมไม่เทียบ
มันต้อง
ขันแบบน้ำปลาหน่อย
เปลือก เปลือก
ใช้เกลือมา
ข้างล่างออก
เกลือมันหนัก
อืมหอมแต่มันขมครับตอนนี้ครับ
มันสิเห็นมาก
แล้วขมหอม มีปนกบ
ลวกกับหอยแห้ง
มีปนกบมีลาบนกลาบไก่นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดลาบปลาดุกอะไรน้องทงบัดต้นอยู่นี่
แม่น้องโทรเพราะวันมาเส้น
มาเสียว
เอาใช้ตู้เย็นนะวางไว้นี่นะเจ้า
โอเคครับเราเบิ้ง
มื้อถ้ากินไก่ก็ได้ แต่ว่าแซ่บเดี๋ยวไก่
เอาพี่ไปลวกกันไปเบิ้งทายลวกกันเดี๋ยวใส่ไข่พี่สั้นเลยเทสเบิ้งครับเดี๋ยวพี่สั้นเปิดมีโอกาสได้หน่อยแต่ท้าย
เดือดไม่เดือดอยู่
นี่เนื้อเป็นยกมือ จะทาหลังแหวนมาได้บางอย่าง
โอ้น้ำน้ำ
เออ นั่นละเอาเบิ้งตามมุมที่ผมเคยทายเบิ้งในเบิ้งในยูทูบดูเอออย่างสั่นได้ไหม
อันนี้ อันนี้ก็หมัวนี่ก็หมัว หมัวหมัวหมัว
อันนี้ก็หอย
หม้ออะไร
อันนี้ก็หอยครับนี่หม้อหอยหอยหม้อ
กินลวก มันเดือดแล้วลวกเลยหอยแครงเขาไม่ลวกอันนี้
น้ำเดือดตรงนี้
เดือดแล้วมันฟดแล้ว
จัดการได้เดือดเดือดเราลงมาที่นึงอย่างสิมันต้องมีเทคนิคการลวกเลย
อืมไปคิดลวกกินมาโดนละ
พี่พีชเบิ้งนี่เบิ้งหน้าคนหลวกครับ
<laughs> โอ้ยขอกันได้มือกล้องไปเลยแล้วเนี่ยโอ้ย
ข้อ เบิ่งข้อคนลวกอะไรครับข้ออู้ข้อคืองามแท้
แน่มันว่าอยู่ตรงไหนวะ แสดงว่าอาหารไม่ได้เบื้องซองซ่องเบื้องจะคุยกันย้อนจีบกันย้อนนะ
อ่า ค่าจีบกันค่ะ พี่พีกับดิฉันบ่ได้จีบกันมาโดนแล้ว
ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
ย่ำไทยกันจะไทยลงกันนั่นละ
ค่ะบ่ทายค่ะ ห้ามหายกัน ญาติแฟนคลับเพิ่นเว้าให้
เออ ย่ำจีบกันไทยลงไหนอยู่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วสำหรับผู้อื่นแต่ว่าพี่สั้น
บอกเอาตามเอาตามเอาตามไม่ผิดลวกเลยเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวใกล้แล้ว
สำหรับสำหรับพี่สั้นต้มจนจอยครับ
ให้เจ้าศึกษาเอาจากวินาทีในวิดีโอเลยว่าลวกประมาณไหน
แม่นค่ะ
แต่ผมว่าจะเห็นมีสีแดงๆย้ำติดมือดูมันยังนัวไหม
ค่ะ มันยังมันจังนัวค่ะ
ถ้ามันสีจืดมันบ่แซ่บ
เดี๋ยวมันดู เดี๋ยวดูสิ
ครับต้องสีจากมาตรฐานแกงมาเบิ่งเองเลย
โอ้เล็บพี่ติหาแป๊บนึง
แต่ลูกของมึงนี่ต้องให้เอา มาเลยสู้ฝีมือว่าลูกของมึง
ค่ะ
เป็นเตรียมเครื่องแล้ว
ปาดหลายอย่าง บ่เทหอยออกไปซะข้างนอกอิ่มกันล่ะ
โอ้ยมันอยากจัดเตรียมให้พี่ไส้เพิ่นเอาใจพี่ไส้เพิ่นก่อน เมื่อหนาเพิ่นเป็น ดินได้เมื่อหนาจะพาไปตากอากาศเนี่ย
อากาศบ่ต้องไป
อย่าพาไปขึ้นแพ
เบิ่งผักเนาะนะครับนี่ผัก ผักบ้านท่านครับเตรียม
เอาพี่พี่ตาม อย่าพาไปขึ้นแพนะบอกไปนะ
เฮ้ยพาไปตากอากาศห้วย
บ่ บ่ขึ้นแพ
โมมันแพ้
ขึ้นแพแล้วหนีบ่ได้ตายคาแพ
ผักเป็นถาดครับผักเป็นถาดครับ
มันเป็น มันเป็นยังเกาะร้านเราครับ
โอ้ยมันจะซุกล่ำเหรอพี่ ซุกนะ
เอาทางผิดได้ไหมเอาทางคนกินเราได้ไหม
ซุกเกินไปกัน
ถ่ายเลยครับเดี๋ยวตัดต่อออก
แป๊บนึง อัน พี่ฉันจะตำก่อนหานางทำ
เนี่ยเลยบรู้เลยว่าสุกบ่สุกซ้ำไหน
พี่พี่ฉันตำก่อนเดี๋ยวนางจะผัดอันนี้
ตำพี่เอาตำตำส้มตำแล้ว
พี่ฉันตำก่อนพริกตรงนั้น
เพราะว่าไฟไม่ได้ดังใจแล้วพี่เนาะไฟมันเป็นไฟเตาถ่าน
ล้างเลย ยกไปเลยยกให้หนูไป
ลวกอีหยังก็เลยบ่แรง แซ่บยังนี่ กระเพาะนี่
แซ่บ
แซ่บแล้ว
ลิ้นไหม้อะเจ้าใส่ลิ้นไหม้อะ
โอ้จัดอย่างงามครับว่าร้านอาหาร
เอาลิ้นไหม้
เพิ่งจานพักครับวันนี้ส้มตำครับ
เบิ้งจานพักเนอะอย่าเบิ้งแนวอื่น
สุดยอดมาก
เดี๋ยวเบิ่งผู้จัดการผักที
บอกนี่ครับเอาลิ้นไหม้ลงไปครับเผาแล้ว ผมผม พี่เพิ่นมากครับพี่นั่งเพิ่นมากชิมชิมชิมแล้วเมื่อกี้นี่
จิ้มจิ้มเนี่ยนะเราต้องจิ้มนะ
คนมักกินแล้วครับบ่ต้องจิ้มหยังเลย เอาคือบ่ชิมเจ้าของมักอ่ะ
ของมากเดี๋ยวก็กินกับส้มตำ
โอ้ยเขากินสดๆเขายังกินแล้ว อันนี้ยังแน่ให้แนะให้แนะนำเอง
อันนี้ถั่วฟู
ถั่วพู
อันนี้ผักชีลาวอันนี้หอมเปรย์ลาวอันนี้ต้นหอม
กีเหล้าครับ หอมเปรย์ ต้นหอม
อันนี้ผักชี
ครับ
เอ้ยมะเขือไผ่บ่ฮู้จักกับไปฮู้โคไทย
เขาเป็นมะเขือเปราะ อืม แล้วก็อัน ภาษาฝรั่งเอิ้นอิหยังนี่เขือเทศนี่ potato อยู่บ่ ฮะ
เล็ก
บักเลน
บักเขียเลน
โอ้ยบักเขือเลนภาษาลาวแล้วทีนี้
ภาษาจีนว่าอัน
บางทีท่านสิโซดส้มตำครับ
เอาคือบ่ถามภาษาจีนว่า
ว้าวภาษาจีนว่างไหมครับ
อันเค
โอ้คืออีหยังอยู่เว้ย คนไปอยู่มาเลแต่ว่าอยู่ร้านจีนครับเราขาย เขาเอิ้นร้านของชำนะครับ ยามมื้อแลงเราก็ไปรับจ็อบเป็นเด็กเสิร์ฟ
ขายของอาหารไทย
พอได้จับได้บายผู้ชายแหน่จักหน่อย
ขายอาหารไทย หนูพูดไปเลยนะ
เออบ่หยอกซื่อ เขาสิใส่อั่น
เปิดกล้องบ่นั่น
เปิดแล้วครับเขาสิใส่อั่นกระเทียมโทนดองพร้อมดองสม
อันนี้เอาไว้ก่อนไหม
สิได้คึกเบิดทุกคนบ่ครับ
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนไหม
แต่ก่อนเคยใส่พี่ตำบักหุ่งใส่กระเทียมดองเคยใส่บ่
เคยใส่คือกัน
นั่นล่ะ
ไอ้มะเขือนั่นพี่
ใส่กระเทียมดองใส่น้ำกระเทียมดอง
แม่น
เขือกับมะเขือเทศ
แต่ส่วนมากมันสิหายากมันก็เลยเป็นมันมันเลยเป็นรัดเอาออกนะเขาต้องเขาเฮ็ดกินง่ายๆแต่ใส่แฮ่งแซ่บเดะแต่ก่อน
บางคนถือว่ามันยุ่งยาก มันยุ่งยากคือมันสิหวานสีนั่น
มันยุ่งยาก เออ
แต่แต่คนบ่มักหวาน
ครับบางคนก็บ่มักบางคนก็มัก
มันสิหวาน
ใส่ตอนบักหุ่งลงไปครับ
ยี่สิบบาทบ่ครับ โอ้สามสิบบาทห้าสิบบาทด้วยนะครับ
อืม โอ้ยหกสามสิบเท่านั้นล่ะหกส่ำขายแพงเลยอยู่
พวกซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ปวดเว้ากันว่าขายของเฮียนน้อย
เบ้าไป
อืม วิสกี้เฮา ใบวิสกี้ครับโอ้มื้อนี้วิสกี้อั่นผง ครับ
โอ้ยมันทุกข์แล้วมันที่เท
เขือเทศต้องมะเขือเทศแบบนี้ครับมันสิแซ่บมาก
บักเขียเลนโอ้บักเขียเขี้ยครับบักเขียเขี้ย
บ้านผมเอิ้นมะเขือเคียนล่ะ
มาเก็บเกี้ยบ้านเฮาเด้อค่ะบ่ได้มาเก็บเทียด
อืม
เทียดก็ได้
เอามาปวดไปไหน
เอาหน่วยเหลืองๆใส่มันสมครับพี่เออ
พี่ท่านเอาหน่วยเหลืองกับหน่วยเขียวมาเพราะว่าพี่ท่าน ช่วงหน่วยเหลืองมันสิกล้าอยู่ครับ เป็น
พอแล้วพอแล้ว
พอพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
โอ้ยบ่มีอั่นมะกอกเนาะ มะกอกกับบักเอิก เสียดายเด้ แต่มีอั่นในผักเกษตรแกะแล้วเด้อพี่ใส่บ่
เดี๋ยวค่อยโหยข้างล่าง
เออ นี่ครับฝีมือของแท้ต้องฝนนี่ไปนำ โอ้เสร็จแล้วครับทางผมลวกหอยแครง ยังเสียงดังว่าแม่ค้าตลาดพุ่นเด้เพิ่น
ป๊อกๆเลย
เออเรียกร้องความสนใจจักหน่อย เพราะว่าจั่งใดก็แพ้เมนูตำบักหุ่งอยู่แล้วจั่งใดก็เลย มาแล้วครับมาแล้วความสวยงาม
สูสีครับ
สูสีบ่ ย้านเมียให้สูสีคั่นว่า
โอ้เพิ่น เก่งเนาะ
โว้ย แข่งเมียได้บ่อิหยังเลยสิให้แหล้ว
ตาเพิ่นเด้อเพิ่นมีเมียยามใดนี่สิเอาให้สุดยอดเลยแหละ
โอ้ยผมบ่มีเมียง่ายดอกผม
สูสีนี่คือพ่อเฒ่าหยังก่อนอ่ะ
เอา พี่วางหน่วยกันนะ
พ่อเฒ่าเห็นลูกเขย
เดี๋ยวมาแกะเอาหน่วยใหญ่โอเคครับขอบคุณครับ
หมู่นี่เพิ่นสิบ่มีเมียหรอกเพิ่นสิไปเรื่อยๆผ่านผ่าน
ครับผม โอ้ยพอดีเลยพี่พีช
พอดีบ่
ครับ
กินลวกบ่เป็นปานใดเพราะว่าสั้นเราบ่ค่อยกินดิบ
ต้องลวกให้สุกสิบ่แต่ผมว่าพอดีมันแกะง่ายไหมผมมักบอกแกะง่าย
สุกพอดีบ่นี่
ครับ
เห็ดคำเสือพี่ท่านครับ
พี่ เนี่ยอย่างเจ้า
อืม
จ้ะ
มันแกะง่ายคือพันนะขอแต่แกะง่ายนี่
ลวกปลาหมึกเจ้าก็แช่แช่มันจะเอากระทะ มัน
ครับ กินหอยแครงนี่จะแกะออกจากกาบมันเบิดเลยครับเพราะว่าเขาสิเขาสิบ่มีหมองจับ เขาต้องเหลือไว้จักหน้อยแล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้ม ครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวซิมก่อน นะครับจิ้มน้ำจิ้ม จะมีหมองจับ
ว่ามี
ดูไทเบอร์เลอร์ไปที่นี่
ตัวที่
แซ่บมาก แซ่บดิ ใส่หอยแครงครับสุดยอดเมนูเลยมื้อนี้ อยู่บ้านยายตึงมากเอามากินกับตำบักทั่วตำบักแตง
ทาพักเอาออกกำได้หรอ ยังได้ได้ได้นี่ นะเอาไปวางทำพุ่น
มันหมักไม่ถึงแค่นี้
ค่าดูดค่าดูดหอยอยู่เด้อ
ไปแล้ว เอาออกไปแล้ว
มักหอยเฮ้ย เดี๋ยวถือเบิ้งหอยนะครับเมื่อวานนี้
เดี๋ยวมันบอกสิบเอาขามาปิด
อุ้ยหอยอยู่พี่ โชว์ประแดกพี่พี่ก่อน เป็นเหรอโอเค
เรียบร้อยครับนี่รอแต่สิเปื่อยแล้วครับ
โอเคครับ
สุดยอดแล้วครับ ใช้ปูครับ
มันเข้มเลย
อย่ามันอย่ามันเหม็น
เอาต้อนประแดกดีกว่าเพราะผมสีกเองโอ้ผมเอาเป็นตัวตอนเลย ประแดกตอนนี้เดี๋ยวมันแสบใส่ลงไปผมจะโฆษณาให้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ Luk Esan ครับ
อืม
ตอนเล็กๆ
เอาให้มันพอดีคำมันยังบ่น่าเกลียดอืม แล้วทีนี้สีมือของอันพี่นั่งอยู่เมนูหนึ่งส้มตำตอนนี้เพิ่นชีลวกอันปลาหมึก ใส่ใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วครับใช้ยังแน่ตอนนี้
ใบมะกรูดข่าตะไคร้
แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ครับโอเคครับเบิ่งสั้นลวก ส้มตำไปก่อน โอ้เผ็ดอย่างเผ็ดเจียวเลย ชิมตับหุ่งดีกว่าครับ โอเควะเดี๋ยวให้ ต้องให้พี่เราชิมก่อนดิตามธรรมดาเพิ่นยังนี้ มาแซ่บมาแซ่บ
อันนี้มันเหมาะกับน้ำจิ้มพี่ซันก็เลยทำเมนูนี้
โอเคครับลวกปลาหมึก เขาว่าเพิ่นว่าอยู่มาเลนี่พี่ชันว่าผ่านแล้วซั่นเอาชิมได้ชิมได้มึงชิมได้เพิ่นนะ ชิมได้พี่เรา มาเลนี่หอยแครงหลายว่าซั่นกับปลาหมึกหลายนี่อย่ามานำโฆษณาเมนูซีฟู้ด
หอยแครงบ้านเฮาแพงค่ะ
แพงแล้ว
แค่นี้สองร้อย ถ้าเกิดที่มามาเลยแค่หกสิบบ้านเรานะ
เฮีย ไอ้บางเพชร แล้วมันออกเปรี้ยวหลายหน่อยเอ้ย แต่ลุ่มตัวแล้วก็ประแดก อุ้ยเผื่อเปลี่ยนหัวแข้งลงเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งสูตรลวกอัน ลวกจิ้มปลาหมึกครับ เป็นขัวใบมะกรูด สูตรมาเลยครับสูตรนี้ ลองเบิ่ง